สวัสดีครับคนดู วันนี้ผมจะมาทำตามคลิปฝรั่งคนหนึ่งนะ ที่เขาแต่งตัวเป็นคนขาย ไม่ใช่ดิ เนี่ย ที่เขาแต่งตัวเป็นแบบเนี้ยคนดู เนี่ยที่เขาแต่งตัวเป็นแบบเนี้ย แล้วมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะทำได้ไหม ก็ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ อันดับแรกไปแต่งตัวก่อน โอเคครับคนดู ตอนนี้เราก็แต่งตัวกันเสร็จแล้วนะ ก็มาดูกันเลย ว่ามันจะมีใครหลงกลไหม มาเข้ามาละ เดี๋ยวคอยดูเลย มีแน่แน่ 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 เฮ้ย เนียน ต้องเนียนเข้าไป เอ๊บ ได้ยัง ประมาณนี้ โอเค โอ้ย ได้อยู่คนดู มา เดี๋ยวรอเลย มีคนหลงกลแน่ แต่มันจะนานแค่ไหนก็ นั่นแหละ อีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวปิดเสียงเกมก่อน อ้าว นี่ไง นี่ คนนี้ หลงกลแน่ คนนี้ โอ้ยแหลก โอ้ยแหลก โอ้ย ถือแล้ว เอ้า เดี๋ยวเก็บน้ำผึ้งก่อน เอ้า รอเหยื่อ รอเหยื่อก่อน รอเหยื่อก่อน เดี๋ยวเราต้องรอเหยื่อก่อนนะคนดู นี่ไง นี่ไง มาแล้ว เฮ้ย ยังไง เอ้า อ้าว เขาไม่หลงกลเราเลยอ่ะคนดู คนดู ยังไง โอ้ ชีวิต อ๋อเขาใส่แล้ว เราใส่มั่งดีกว่า เราเอาอันนี้ใส่เลยแล้วกันนะ เอ้า เฮ้ย เอ้า ตกใจหมดเลย มันต้องมีคนหลงกลสักคนแหละ เชื่อผมดิ มันจะไม่มีไม่ได้ เดี๋ยวต้องรอเหยื่อแค่นั้นแหละ รอเหยื่อ
2,000 years later.
เฮ้ย คนนั้น มาแล้ว แล้วมาแล้ว เดี๋ยวปรับกราฟิกก่อนคนดู โอ้ย แล้วมาแล้วยังไง อ้าว อย่ายืนนิ่งดิน้อง โอ้ย อย่ายืนนิ่งดิ โอ้ย แล้วคนนี้มา โอ้ย โห ไม่มีใครหลงกลให้ผมเลย โห โอ้ย แล้วเขาถือเห็ดยักษ์ เอา เอา แล้วมาแล้วไง ชัวร์อันเนี้ยมา เอา ไม่มีใครหลงกลให้ผมเลยคนดู โอ้โห ผมอุตส่าห์เนียน ไม่เหมือนตรงไหน ไม่เหมือนตรงไหน เอาปากกามาวงเลย โอ้ อุตส่าห์เนียนนะเนี่ย หรือว่าเซิร์ฟนี้มันมีแต่คนฉลาดวะคนดู ไม่ได้แล้ว เราต้องเปลี่ยนเซิร์ฟแล้ว เซิร์ฟนี้มันมีแต่คนฉลาดว่ะ โอ้โห ไปเซิร์ฟอื่นดีกว่า เฟี้ยวเลย เฟี้ยวเลยมา โอ้ย เฟี้ยวเลย อันนี้ได้แล้วมา อันนี้มีคนหลงกลแน่ เซิร์ฟนี้น่าจะไม่มีคนฉลาดพอ ฮ่าฮ่าฮ่าโดนแน่แน่พวกเองอะ นี่ไงมาแล้ว มาแล้วคนหนึ่ง มาแล้วคน เอ้า เฮ้ย เฮ้ย กำลังนอนหลับแบบสบายอยู่ ยังไง เอ้า กลับมาก่อน โอ้โห อะไรวะ ไม่มีใครหลงกลเลยอ่ะ คนดูเอ้ย เออเหงาไหมเพื่อน เออ เราก็เหงาว่ะ มันไม่เนียนตรงไหน มันเนียนทุกตรง มันเหมือนทุกตรงเลยนะเนี่ย โอ้โห หนักแขนข้างนี้ก็แดง โทษ โทษ เออ มา ประมาณนี้ ชัวร์ 1,000,000% ได้ละ โอ้ยเนาะสภาพ โอ้ย เนียนจัด อันนี้เนียนจริง รับรองมาแน่ ทำไมมันมีแต่คนฉลาดฉลาดวะคนดูเอ้ย อันนี้มีคนหลงกลแน่ เซิร์ฟเนี้ยน่าจะไม่มีคนฉลาดพอ อ่ะฮ่าฮ่าโดนแน่แน่พวกเองอะ มันไม่มีคนโง่หน่อยเหรอ เฮ้อมีแต่คนฉลาดอีกแล้วคนดู ใครมีงู เฮ้ย มาแล้วเฮ้ย ยังไง ยังไง เอ้ย แล้วเดินมาทางนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะรู้ หรือว่าเขามาแลกของ น่าจะแลกของมากกว่า โอ้ยแลกของน้ำไปเปล่า สนใจผมหน่อย เอา เอา โอ้เมื่อไหร่มันจะมาว่า โอ้ย ได้เซิร์ฟ มา แล้วมาเซิร์ฟใครเนี่ย เนียนแน่ เนียนแน่ ฟึบ ปึ๊บ รับรอง จังหวะนี้เฟี้ยว แล้วผมแทรกให้เขาไม่รู้ตัว มาแน่ มาแน่ ของดีแน่ มาแน่ก็ดูเกมมาแน่ ครั้งเนี้ยมาแน่ รับรอง แล้วมายืนมองกันอย่างเงี้ย คือมาแน่แน่อ่ะ อ้าว มาไหมอ่ะ ไม่มา ไม่มาหน่อยเหรอ อ้าว ฮัลโหลหันหลังมาหน่อยน้อง ฮัลโหล อ้าว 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 เฮ้ยหันหลังมา ไอ้นี่ก็ยืนจีบอะไรกันเนี่ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
โอ้จบแล้วคนดู จากที่ผมลองมา3เซิร์ฟนะ ก็ไม่มีใคร ให้ผมสักคนเลย ก็น่าจะเป็นข้อสรุปนะครับว่ามันไม่เนียน ใช่ มันไม่เนียน ก็อย่าไปหาทำกันนะ นี่ผมก็มาทำเนี่ยโหเสียเวลาเลย โอ้ เดี๋ยวไปเล่น obby คนนี้ดีกว่าเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวก๊อดดี อุ้ยแหลก แล้วมันขึ้นยังไงอ่ะ เอาแล้วมันขึ้น อ๋อนี่ไง โอ้ยแล้วผมขึ้นทางลัดอ่ะ มาดิ ก่อนจาก อ๊บ โอ้ยแหลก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 โอ้ยคอมแหลกโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยมาแล้วมาแล้ว เรามาดิ เราก็ไปทางนี้ต่อ มันอันนี้ได้ปะทำไงวะปึ๊บปึ๊บไปปึ๊บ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 โอ้ยโอ้ยแหลกปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยช่างมันแล้วกันคนดู โอ้ยแหลกแหลกแหลก ปึ๊บอ๋อร่วงอีก โอ้ย คอมไม่ไหวเลยเฮ้ย และจุดจบมันอยู่ตรงนั้นคนดู ผมต้องไปให้ได้ โอ้ปึ๊บโอเคปึ๊บโอเค ปึ๊บเอา เอา โอ้โห ดูเขาทำกับผมอ่ะ โอ้ ก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่สิ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย